ไปไป ไป ไปเห่อมากเนี่ยโดนน้องสอยขาดไปแล้วฟุตบอลที่รัก ไป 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 โดนพาหรรษาสอยขาดไปแล้วตรงที่มีแท็กอีเกียห้อยนั่นน่ะ ไป อ้าวอ้าวเห็นไหมโดนน้องสอยอีกจนได้ ไอตัวนี้แหละมันทำขาดอีก บ่นอะไร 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 ฮะฮะ ฮะ ป้าจัน อะไรนะ อะไรนะ เออ เอาปลาชามข้าวมาลูก พาเพื่อนเราชามข้าวมา เออ ไป ไปทางนู้นเลยเอาไปไหนอีกอะข้าไปไหนอะ เอาไป ตัดหน้าตัดหลังพี่เออไปเข้าไป เออไปสิเดินไปสินี่เดินไปเดินนำหน้าไปสิ เออ เดี๋ยวใส่วิตามินก่อน เอออ่ะ นั่งลง เดี๋ยวก่อนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เออ จิ๋วว่ะ โดนล่ามเพราะว่าเดี๋ยวไปแย่งข้าวพี่เพลินกินเอาอะไรตรงนั้นจะกินวิตามินมั่งเหรอ นั่งดิ เนี่ยกัดลูกบอลพี่เพลินขาดเนี่ย ฮะ เออพันขาแล้วพันขาแล้ว เออ เนี่ย ไหนดูซิไหนดูซิไหนดูซิเนี่ยไอ้จิ๋วเนี่ยกัดลูกบอลขาดเนี่ยเออ รถขนหมาพร้อมแล้ว เนี่ย เราจะไปงาน มุ่งสู่ดวงดาวที่ ทองหล่อพระราม 9กันค่ะเราจะไปดูดาวดวงใหม่ที่เป็น brand ambassador ของทองหล่อกันนะคะ อ่ะหลับ เออพอขึ้นรถแล้วหลับจิ๋วว่า จิ๋วมองวิวอยู่ค่ะ ส่วนใครพาลูกๆไปไม่ได้วันนี้ก็ไปสมัครได้ตามสาขานะของทองหล่อนะเดี๋ยวแม่โอโพสแล้วก็จะแปะไว้ในคอมเมนต์ให้นะคะ ไม่ได้ถ่ายคลิปเยอะเลยทุกคนดูบรรยากาศเป็นรูปภาพแทนไปก่อนเนาะได้คลิปมานิดเดียว อันนี้กำลังตื่นเต้นกับน้องออดินค่ะเห็นหมาน้อยไม่ได้นะแม่โอ๋อะก็พาหรรษาพาเพลินเข้าไปทักทายน้องเนาะน้องเพิ่ง6 เดือน หมาก็เมากันภาษาหมา เจ้าของหมาก็เมากันภาษาคนค่ะทุกคน <laughs> นี่เห็นไหมคะ รูปบรรยากาศนะ มีนิดเดียวจริงๆค่ะทุกคนคลิปสั้นๆแล้วนี่และนี่คือพี่ข้าวตูพี่ชาลีพาเพลินหรรษานะคะ แล้วก็พี่ดอลล่านู่นเห็นไหมคะ เราก็นั่งเมาส์มอยกันอยู่ตรงนี้ค่ะ แล้วก็เด็กๆก็อยู่ร่วมกันได้เห็นไหมไม่ทำอะไรกัน เพราะว่าเขาคุ้นกันแล้ว แม่หมา พ่อหมาก็นั่งเมาส์มอยเรื่องลูกๆ สุขภาพลูกๆกันไป ส่วนพาเพลินก็นั่งจ้องไปข้างหน้าค่ะ เพราะเป็นบูธขนมค่ะ เอาล่ะ คลิปมีแค่นี้จริงๆ ไปแล้วนะ
หรรษาทำอะไรป๊า หรรษามันไม่ให้เวลาเล่นแล้ว มัน5 ทุ่มแล้ว หรรษา5 ทุ่มแล้ว
ไม่ได้ปล่อยปากนี้
5 ทุ่มแล้ว ตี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 
เอาไหมเนี่ย ไปนอน ไปนอนกันเลยเร็ว
เออ
นะ พาเพลินไปนอนกับแม่ไปหาแม่
ขออภัยนะ คลิปแบบหยุดหยุด นิ่งๆ เพราะว่าแม่โอจามไง ก็เลยพอดไว้แล้วก็ถ่ายต่อ
ไปนอนกับแม่เลย
ไปเลย
วิ่งมาเลย
เออพี่เพลินเขานอนแล้วไปนอนหรรษาพอแล้ว5 ทุ่มแล้ว5 ทุ่มแล้ว กิจกรรมวันนี้1 วันหมดเวลาแล้ว เออป้าจะอาบน้ำ ป้าเขาปิดประตูแล้ว ไปนอนรอ นอนนะคะ พี่เพลินคนสวย นะ พี่เพลินคนสวยนอนนะคะ ฝันดี โอ๊ย นี่ไอตัวแทรกใหม่อีกอะฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะ เออ พอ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 หมดวันแล้ว ดูมัน ดูมัน นอน นอนได้แล้ว ไม่มีใครเล่นด้วยแล้ว ไม่เล่น ไม่เล่นแล้วนอน ดูพลัง พลังยังไม่หมด พลังยังไม่หมด ดูพี่พลเขาไม่เล่นแล้ว ดูมัน ดูมันร้ายไปล่ะ ไอ้จิ๋ว หยุด จิ๋ว ชวนพี่เพลินเล่น ไปนอน